สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ และสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกคน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรายังคง ศึกษาพระคัมภีร์และเฝ้าเดี่ยวอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต้องยอมรับว่าเป็นพระธรรมสดุดีที่มีความยาวมาก บทหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะนำพี่น้องที่เราจะมาใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งผมขอตั้งชื่อในวันนี้ว่า เป็นดวงอาทิตย์ไม่ได้ แต่ก็เป็นแสงเทียนได้ เราจะมาฟัง พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ชอบธรรม และกฎหมายของพระองค์ก็เที่ยงธรรม พระโอวาทที่พระองค์ทรงบัญชานั้นชอบธรรมและสัตย์จริงทั้งสิ้น ความเกรี้ยวกราดของข้าพระองค์ได้ทำลายข้าพระองค์ เพราะพวกคู่อริของข้าพระองค์ได้ลืมพระวจนะของพระองค์ พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว และผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้น ข้าพระองค์ต่ำต้อยและถูกดูหมิ่น แต่ข้าพระองค์ไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์ ความชอบธรรมของพระองค์ชอบธรรมอยู่เป็นนิจ และธรรมบัญญัติของพระองค์เป็นความจริง ความทุกข์ยากและความตรอมตรมได้มาสู่ข้าพระองค์ แต่พระบัญญัติของพระองค์เป็นความปีติยินดีของข้าพระองค์ พระโอวาทของพระองค์ชอบธรรมเป็นนิจ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ ผู้เขียนได้เริ่มต้นพระธรรมตอนนี้โดยกล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ชอบธรรม เมื่อพระองค์ชอบธรรมนั้น พระดำรัสหรือคำพูดคำตรัสของพระองค์นั้น ผู้เขียนเขาสัมผัสด้วยตัวของเขาเองนั้น อย่างน้อยมีอยู่สี่ประการที่เป็นจริงในชีวิตของผู้เขียน ประการแรกเขาบอกว่า กฎหมายของพระองค์นั้นก็เที่ยงธรรม ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คำว่ากฎหมายของพระองค์นั้นก็เที่ยงธรรม แปลว่ากฎหมายของพระองค์นั้นยุติธรรม ไม่โอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง กฎหมายของพระเจ้านั้นไม่ได้โอนเอียงไปว่าใครรวยหรือใครจน กฎหมายของพระเจ้านั้นไม่โอนเอียงไปว่าใครมีเส้นหรือไม่มีเส้น ในสายตาของพระองค์นั้นมนุษย์ทุกคนก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นนี่คือประการแรกก็คือว่ากฎหมายของพระองค์นั้นเที่ยงธรรมและยุติธรรม ประการที่สองปรากฏอยู่ในข้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เขียนไว้ว่า พระโอวาทของพระองค์นั้นก็สัตย์จริงทั้งสิ้น คำว่าสัตย์จริงก็แปลว่าเป็นจริง เป็นจริงอย่างไรในอดีตก็เป็นจริงในปัจจุบันและยังคงเป็นจริงในอนาคต ความจริงเป็นสิ่งซึ่งไม่ตาย ความจริงไม่ต้องไม่ใช่เกิดจากการตีความแล้วทำให้เกิดการบิดเบี้ยวไป พระวจนะของพระองค์นั้นยังเป็นจริงอยู่เสมอ และประการที่สามที่ผู้เขียนเขาสัมผัสได้ปรากฏอยู่ในข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเขากล่าวไว้ว่า พระดำรัสของพระองค์นั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงทุกประการ ประการที่สามที่เขาพูดถึงก็คือว่านอกจากพระดำรัสของพระองค์นั้นเป็นจริงแล้วพระดำรัสนั้นยังผ่านการพิสูจน์มาแล้วภาษาอังกฤษคำว่าพิสูจน์นี้เขาใช้คำว่า test แปลว่าพระคำของพระองค์นั้นนอกจากที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์แล้วยังผ่านการเทสในชีวิตประจำวันของเราทุกคนว่าสิ่งนั้นก็ยังเกิดขึ้นจริงได้และกลายมาเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเราทุกคนจริงไหมครับ และประการสุดท้ายหรือประการที่สี่ปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เขียนไว้ว่า พระโอวาทของพระองค์นั้นชอบธรรม คำว่าชอบธรรมนี้แปลว่าพระคำของพระองค์เป็นสากลครับ พระคำของพระองค์นั้นใช้ได้กับทุกคน และใช้ได้กับทุกยุคสมัยไม่เคยตกยุคเลยเราพบว่าพระคำของพระเจ้าแม้ว่าจะเขียนขึ้นมาเมื่อหลายพันปีก่อน นะแต่ก็ยังทันสมัยและใช้ได้และเป็นจริง กับเราทุกๆคนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงไหมครับ ด้วยเหตุนี้ ปฏิกิริยาของผู้เขียนต่อพระคำของพระเจ้านะเขาจึงมีปฏิกิริยาอย่างน้อยอยู่สามอย่างออกมาด้วยกัน นะประการแรกปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเขาบอกว่าอะไรครับ ความเกรี้ยวกราดของข้าพระองค์ได้ทำลายข้าพระองค์เพราะ พวกคู่อริของข้าพระองค์ได้ลืมพระวจนะของพระองค์ นะ ประการแรกปฏิกิริยาที่เขามีต่อคนที่ ลืมหรือคนที่ไม่ยึดเอาพระวจนะนั้นเขารู้สึกว่าเขาโมโหมาก คำว่าคู่อรินั้นในที่นี้ก็คือคนที่ไม่ยึดถือตามพระคำของพระเจ้า คนที่ไม่ยึดถือต่อพระคำของพระเจ้านั้น ผู้เขียนเขารู้สึกโมโหมากเพราะว่ายังไงครับเพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้าเมื่อเขาไปสัมผัสกับคนที่ ไม่ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้าไม่ยุติธรรมปริ้นป้อนหน้าไหว้หลังหลอกเขารู้สึกว่าเขาโมโหและเขาไม่ชอบคนนั้นจริงๆเลย นี่คือปฏิกิริยาแรกที่เขามี และปฏิกิริยาที่สองที่เขามีต่อพระคำของพระเจ้า ปรากฏอยู่ในข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเขาเขียนไว้ว่า พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้วและผู้รับใช้ของพระองค์นั้นรักพระดำรัสนั้น ปฏิกิริยาที่สองที่เขามีก็คือเขารักพระคำของพระเจ้า เราทุกคนซึ่งได้เข้าเฝ้าพระเจ้าในแต่ละวันแต่ละวันนั้นเราพบว่าพระคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ค้ำจุนชีวิตของเราให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ พระคำของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนกับน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้มีชีวิตชีวามีกำลังในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้และด้วยเหตุนี้เขาจึงรักพระคำของพระเจ้า และปฏิกิริยาที่สามปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามเขียนไว้ว่า ความทุกข์ยากและความตรอมตรมได้มาสู่ข้าพระองค์ แต่พระบัญญัติของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ ประการที่สามที่เขามีต่อปฏิกิริยาพระคำของพระเจ้าก็คือว่าเขามีความชื่นชมยินดีเขามีความปิติยินดีในพระคำของพระเจ้า ข้อคิดนะครับ เราอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน นะซึ่งอยู่ท่ามกลางโรคระบาดโควิด เราอยู่ในสังคมไทยปัจจุบันซึ่งในอยู่ในช่วงที่เราจะต้อง ทำงานอยู่กับบ้านหรือ work from home เราอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบันที่เราประสบปัญหาเศรษฐกิจโดยทั่วหน้ากัน และที่มากยิ่งกว่านั้นเราพบว่าในสังคมไทยในปัจจุบันนั้น เราไม่มีความยุติธรรมเราไม่มีความชอบธรรม นะ ถ้าวันนี้คุณมีอำนาจคุณมีเงิน นะ กฎหมายก็สามารถจะตีความเข้าข้างคุณได้จากสิ่งที่ถูกกลายเป็นผิดและคนที่ผิดก็กลายเป็นถูกได้ นะเราพบว่าสังคมในปัจจุบันเป็นสังคมที่เอาแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องเส้นสาย และถ้าเราเป็นคนของใครก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เราพบว่าในสังคมปัจจุบันผู้นำหลายๆคนนั้นมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นแบบอย่าง ปากพูดอย่างหนึ่งแต่การกระทำเป็นอย่างหนึ่ง และสภาพที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบันไม่แตกต่างอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมในยุคนั้น ซึ่งทำให้ผู้เขียนหรือลูกของพระเจ้านั้นเขารู้สึกโมโหเขารู้สึกไม่พึงพอใจกับสังคมที่เขาเป็นอยู่ และเช่นเดียวกัน ผมเข้าใจว่าเราหลายๆคนซึ่งอยู่ในยุคนี้เรารู้สึกหงุดหงิดเรารู้สึกไม่พอใจเรารู้สึกท้อแท้เรารู้สึกหดหู่กับสังคมที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ทราบไหมครับว่า พระเจ้าบอกให้ลูกของพระองค์นั้นยืนหยัดในความเที่ยงธรรม ยืนหยัดในความยุติธรรม ทำไมผมถึงใช้ชื่อหัวข้อนี้ว่า เป็นดวงอาทิตย์ไม่ได้แต่ก็เป็นแสงเทียนได้ครับ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าท่ามกลางสังคมที่สภาพที่ไม่เอื้ออำนวยไม่มีความน่าชื่นชมยินดีสังคมที่มีแต่ความเอารัดเอาเปรียบสังคมที่เอาแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงนั้น พระเจ้าหนุนใจเราว่าเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเราจงมีความชื่นชมยินดีหรือมีความปิติยินดีในพระคำของพระเจ้า เราอาจจะไม่ได้เป็นแสงแบบดวงอาทิตย์ที่ช่วยคนได้จำนวนมาก แต่เราก็สามารถเป็นแสงเทียนที่ปลายอุโมงค์อย่างน้อยเราก็ช่วยคนหนึ่งคนได้สองคนได้สิบคนได้ไหมครับ เราสามารถช่วยตามกำลังของเราที่มี อย่างที่ผมบอกครับ นะเราช่วยหนึ่งคนได้ก็ดีกว่าเราช่วยใครไม่ได้ เราสามารถที่จะยื่นมือไปสงเคราะห์คนหนึ่งได้ ก็ดีกว่าเราไม่ยื่นมือไปช่วยใครเลย และนี่เป็นสิ่งที่ลูกของพระเจ้าจะต้องเป็น และจะต้องดำรงอยู่ในยุคสังคมนี้ครับ เราอาจจะเป็นแสงแบบดวงอาทิตย์ไม่ได้แต่เราก็เป็นแสงเทียนที่ปลายอุโมงค์ได้ครับ ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ว่า ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับเราในพระวจนะคำของพระองค์ซึ่งตรงกับอยู่ในข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่ผู้เขียนเขารู้ว่าหลายครั้งเขาไม่เข้าใจพระคำของพระเจ้าทั้งหมดแต่ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับเขาด้วยครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาที่รัก พระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ในอดีต ในปัจจุบัน และในอนาคต พระองค์เจ้าข้าเราพบว่าในโลกปัจจุบันนั้น เราหลายคนจะต้องอาศัยอยู่ใน สังคมที่อยุติธรรมสังคมที่ไม่เท่าเทียมกันสังคมที่เอารัดเอาเปรียบสังคมที่หน้าไหว้หลังหลอก ข้าแต่พระเจ้า แต่ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำในวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงสอนเราให้มีปฏิกิริยาที่ถูกต้องต่อสิ่งที่เราประสบในทุกวันก็คือ เราจะต้องมีความไม่พอใจกับสังคมที่เป็นอยู่และความไม่พอใจนั้นทำให้เรา ตั้งใจที่จะเป็นคนที่ยึดมั่นในความเที่ยงธรรมและยึดมั่นในความยุติธรรม สอนเราที่เราจะมีความรักในพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้น สอนเราที่เราจะมีความปิติยินดีมีความชื่นชมยินดีในพระคำของพระองค์มากยิ่งขึ้น สอนให้เราในการที่จะยืนหยัดในพระธรรมของพระองค์ เราอาจจะไม่ได้เป็นดวงอาทิตย์ที่ช่วยคนได้อย่างมากมาย แต่ในสังคมรอบข้างที่เราอยู่นั้น อย่างน้อยที่สุดเราได้ช่วยคนที่อยู่รอบข้างเรา หนึ่งคน สองคน หรือสิบคนตามกำลังที่เรามี เราอาจจะช่วยคนทั้งหมดไม่ได้ แต่เราก็ช่วยบางคนได้ เราเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงอันเจิดจรัสไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็เป็นแสงเทียนที่ปลายอุโมงค์ของใครบางคนได้ พระองค์เจ้าข้าโปรดให้ลูกของพระเจ้านั้นยืนหยัดมั่นคงในทางของพระองค์ในสังคมนี้ด้วยเถิด และที่เราจะก้าวออกไป ฉายแสงเพื่อพระนามของพระองค์ให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ลูกจึงอธิษฐานทูลขอความเข้าใจและกำลังจากพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังให้กับเราทุกคนที่จะยืนหยัดมั่นคงในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ด้วยครับ ขอพระเจ้าอวยพรและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ